ยกน้ำเลยนะครับ ยกน้ำรอท่านเลย แล้วก็วางได้
เอาดูนมดูน้ำให้หน่อย
ทีมงานครับ ถ้าเราเข้าด้านหน้าของโรงเรียนมันจะใกล้กว่าถ้าเราไปตรงคลองมันจะเข้าด้านหลังมันจะอ้อมนะครับ
ด้านหน้าใกล้เข้าด้านหน้าเลยครับ
ครับผมเพราะว่าเราจะนำเข้าด้านหน้าตรงกลางหมู่บ้านเลยครับตรงโค้งนะครับ
ทราบครับทราบ
ครับ อันนี้แหละนี่ตรงไปเลย
ตอนนี้เราอยู่ในบ้านโนนสง่านะครับบ้านโนนสง่า
แจ้งเลยครับว่าเข้าด้านหน้าโรงเรียนครับเข้าด้านหน้าโรงเรียน
ยกไหวยกไปเลยครับ
ครับเข้าตรงโค้งกลางหมู่บ้านครับผ่าหมู่บ้านไปแล้วเข้าหน้าโรงเรียน
ไปพูด
เสื้อสวยนะ เสื้อสวยนะ
ไปเลยครับไปเลย
เสื้อสวยนะ
ถ้ายกไม่ไหวเธอก็ไปเลย เดินไปเลย
จับน้ำ
จับไว้ครับจับไว้จับน้ำไว้ก่อนนะครับจับไว้ก่อนนะฮะ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
วิ่งวิ่ง
ไม่ตัดหน้าครับไปอีกไปอีก
ครับ
ไป
แม่ล้มแม่ล้ม
ท่านก็ไปโรงเรียนนั่นแหละครับ เดี๋ยว
ไปอีก
เอาเอา เอานั่งเลยครับ
ก็ไปวัดพักใหญ่
โรงเรียน
วัดเรียน
โรงเรียนหนองบัว
กลางคืนกันเนี่ย
กันท้ายรถให้หน่อยครับกันท้ายรถหน่อยนะครับ อ้าวหลบด้วยครับทีนี้ก็หลบด้วยนะครับ
ข้าวหลุดหมดแล้ว
คณะติดตาม01คณะติดตาม01 ค่ะ โทษทนิว
ยกน้ำไว้เลยนะครับยกน้ำไว้เลยครับ ยกน้ำเลยครับ ยกน้ำเลยครับ ยกน้ำเลยครับ
โอ้นิมนต์ครับนิมนต์ครับปู่ครับนิมนต์ก่อนครับ
ไม่สบายนะ
นิมนต์ครับ
เปิดหน้าหน่อยครับเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อยนะครับ เปิดหน้าครับเปิดหน้าพี่ฮุกเปิดหน้าหน่อยครับ เปิดหน้าครับไม่ขวางครับพี่ ติดตาม02ติดตาม01ติดตาม02ติดตาม01 02
ค่ะค่ะ
ประสานตัวแทนนิ้วด้วย
ค่ะค่ะ
น้ำมันสว่างนี่ครับยกเลยนะครับ พวงมาลัยไปบูชาพระที่บ้านนะครับคุณยาย ครับ คุณยายนำพวงมาลัยไปบูชาพระที่บ้านนะครับ
ปาดไปปาดมาหลายรอบแล้วไง
ยังไงไม่รู้เนี่ยฮะ ใช่
ฮุก
มาจากไหน
น่าจะได้เขาทำนะ
ยังไม่รู้เลยต้องบอกเลย
บอกไม่เชื่อด้วยบอกหลายรอบแล้ว
ต้องบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมบอก
ยกน้ำรอหลวงตาเลยลูกยกน้ำรอหลวงตาเลยครับยกสูงเลยลูกยกสูงยกน้ำรอหลวงตาครับ
ถ้าเขาบอกเองเขาว่าไม่ให้อยู่แล้วให้ไปเลย สาธุครับสาธุบุญกับ สาธุอนุโมทนาบุญครับสาธุครับ คืนนี้นะครับค่ำคืนนี้นะฮะ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธนะครับแวะพักจำวัดอยู่นะครับจำวัดอยู่วัดโรง นะว่าแวะที่โรงเรียนหนองบัวละครนะครับหนองบัวละครตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองบัวละครครับ
ตำบลหนองบัวละครอำเภอ
ด่านขุนทด
ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ วัดหนอง โรงเรียนหนองบัวละครครับหนองบัวละคร
ครับ
สาธุนะครับสาธุเอาหมวกออกก่อนได้ไหมครับ เหลือระยะทางอีกประมาณกิโลเศษๆนะฮะถึงโรงเรียน หนองบัวละคร
ครับประมาณนั้นนะครับ ทีเดียวไปนี่ก็ตรงไปเลยครับ
วัดถึงไกลครับ
วัดไกลกว่า
วัดหนองแค
วัดตรงแคยิ่งไปไกลอีก5 โล 6 โล
จะเข้าข้างใน
ครับเข้าข้างใน ตรงนี้ก็สะดวกครับได้ ก็ ไม่ถือว่าไกล เพราะว่าพอทีหลังถ้าก็เดินออกมาลัดเส้นนี้เดินไป ได้ ยกน้ำไปเลยครับ
ยกน้ำเลยนะครับ
ยกน้ำเลยนะครับ
ยกครับยกครับยกครับ
ยกน้ำไปเลยครับ ยกน้ำได้เลย
ยกน้ำรอหลวงตาเลยครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับ
ยกน้ำรอหลวงตาเลยครับ
ยกน้ำเลยครับ
ยกโลก ครับ
ยกน้ำรอถวายนะฮะเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับ ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา
ให้รถคันนั้นเลยมาซะเราจะได้ตรงไปให้18ล้อมาก่อน18ล้อมาก่อน เพราะเราตรงไปเลยนะ
อ๋อตรงไปจะใกล้กว่าใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลาพรุ่งนี้ลัดออกทางนู้นได้
ได้ครับ ยกน้ำรอเลยนะครับ ยกน้ำรอเลยนะครับ ยกน้ำรอ
ยกครับยกครับยก
น้ำรอถวายครับ
ยกครับยกรอถวายครับน้ำยกด้วยครับยกน้ำด้วยนะครับ สาธุครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับ
ผมเดี๋ยว ยกน้ำรอถวายเลยครับ
ยกรอถวายนะครับยกรอถวาย ยกครับยกรอถวายนะฮะ ระยะทางประมาณ1 กิโลนะครับจะถึงโรงเรียนหนองบัวนะฮะหนองบัวละคร
ถวายเลยนะครับ
ตำบลหนองบัวละครนะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานั่งพนมมือครับพนมมือตั้งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆโรงเรียนอยู่ทางนี้เดี๋ยวออกทางนู้นได้ครับ เข้าทางนี้เดี๋ยวออกทางนี้ได้ครับ มันเข้าได้สองทางครับปู่ ตอนนี้พี่น้องประชาชนรอในนี้หมดทางเข้า
นายกถ่ายรูปไปเบิก
มันจะไปทะลุถึงกันครับปู่
เดี๋ยวนี้ตอนนี้
ทางนี้จะใกล้กว่าครับ
ทางนี้ใกล้ค่ะลุงตาเพราะว่า
หรือว่าปู่จะไปทางนี้
หมายเลขอะไรที่เราจะไป
หมาย
ดูหมายเลขก่อน
อะไรครับโรงเรียนจะอยู่ซ้ายมือ
กี่ไกลไหม
100 เมตร
เข้าตรงนี้ประมาณ100 เมตรเองครับ
ไปที่นี่ก็เหมือนกัน
เอ๊ะ
ไม่ใกล้อย่าเพิ่งใกล้ครับ
ดูหมายเลขที่เราจะไปก่อน
ดูเส้นทางหมายเลขดิ